อยากไปเดี๋ยวให้ใครรออยู่หน่อยเดี๋ยวเราตำรวจไปตามเรา
สวัสดีค่ะพี่น้องแม่มอนพาทำจับกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยตายเลยเนาะ
จับกุ้งตัวงามงามกุ้งพี่น้องเดี๋ยวแม่มอนสิพา
ปล่อย
ที่ไหนได้เดี๋ยวจะสา
ไปเบิ่งเนาะว่าตัวงามส่ำใดเนาะแม่มอนเลย
แล้วก่อนเดี๋ยวรอเด้อ
อันว่าแต่งามงามยับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
แต่ฉัน จะกลับแต่ฉันไม่รอเนี่ยแต่ฉันไปรอที่บ้านเลยวันนี้ก็จะพาไปถึงบ้านเลยแต่หมายน้อย
ตัวใหญ่ส่ำใดไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้ะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินไหนได้เข้าไปได้ขึ้นผ่านก่อน
ใช่ <laughs> ไม่ได้เก็บเลย
เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆแล้วที่สอบไปลงค่ะคนละค่ะสองข้างทาง
เออ
ไม่เป็นไร
โอ้ยจะทำเสื่อมเงี้ยชีวิตนะ เออทำมา
พี่น้องตัวงามตัวดำดำจะคืออันนะกุ้งกุลาดำเลยมันดำมันมันสีมันงามพี่น้อง ขายไม่ค่าคือเก่าพี่น้องขายให้ไม่ค่าคือเก่าค่ะ
ชีวิตนะ
เมื่อวันค้านก็ขายไม่ค่าเมื่อในวันพฤหัส
รับซื้อปลาดุก
เมื่อในวันพฤหัสพี่น้องถ้าขายรถไม่ค่ายังบ่มาเดี๋ยวนี้ฮะกับแปดโมง แปดโมงครึ่งพี่น้อง วันที่สิบห้าพี่น้องอยู่เมืองไทยบ่ได้เที่ยวบ่ได้เล่นบ่ได้เที่ยวแล้วพี่น้องเด้อบ้านเฮาคือสิได้เล่นได้เที่ยวอยู่เนาะ อยู่ฝั่งลาวนะพี่น้องเนาะ คือสิได้เที่ยวอยู่สำหรับเมืองไทยบ่ได้เที่ยวเด้อนายกเพิ่นก็ประกาศว่าบ่ให้เที่ยวมันโรคโควิดครั้งที่สามพี่น้องมันอันตรายเนาะ ผู้ใดไปเที่ยวไปหยังก็เบิ่งเด้อดูแลสุขภาพเด้อมันโควิดคุมื้อนี่มันเข้ามาแบบว่าบ่ได้
เอาไลฟ์สดไปเมืองนอก
เป็นอาการบ่ได้แสดงอาการเป็นวืบๆบาดเดียวเด้พี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพทุกๆคนเด้อ
หนู หนู อยู่ข้างนู้นทำไมก็ไม่รู้
ตายก็มันเต็มที่
มันขายไปโก
ไม่ขาดไม่ได้เลยอ่ะ
เราไปดังที่เราเนี่ยเรา
หนูมองเขา
จะตายยิ้ม
คัดไส้พี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่แหละพี่น้องคัด
คนเราคนที่เราก็รู้เลยมองขาออกเลยแหละเนาะ
เจ๊จ๋า
คนที่เรามอง
เอ๊ะ นั้นมาไปอยู่
ใช่ไหม
ก่อนจะถึงก่อนจะถึงที่ตัวเองข้างหน้าใช่ไหมเราเลือกฝ้ายของเราไปยาวมา
จะถามได้ไหม
เต็ม
เขาจะไปอ่ะ
แก้ให้ลุง
อ้าว เอ๊ะ
เปิด
ออกมาแล้ว ตัวไหนครับจ๋า
เรียกผู้กองเฉยๆก็พอแล้วเนาะ นามสกุลไม่ต้องมาเรียกแม่เรียกกันอะไรกันยังไงเรื่องผู้กอง
หน่อยมีอะไรบ้าง
อ้าวตรงนี้ก็โค่นต้นไม้ขึ้นมาใช่เหรอ
เอาแม่ตั้งนานแล้วเกี้ย
ฮะไม่รู้อ่ะ ไม่เห็น
ขาก็เอาแม่ไปเก็บเห็ดด้วยเดี๋ยวให้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยว่าเรากลับบ้านเลยคันเนี่ย
งามงามพี่น้องเด้อโตมันนี่เด้อันนี้คัดแล้วพี่น้องคัดใส่ไว้แล้ว แล้วก็สั่งขึ้นรถพี่น้องนี่เด้
มันมีบนเก็บ มันมีบาน
เอาขึ้นมามันนี่แล้วก็สิสั่งขึ้นรถเลยเด้พี่น้องสั่งขึ้นรถแม่ค้าพี่น้องอันนี้
เก็บไป
พี่น้องก็รถเขาก็สิจับคิวเข้ามาพี่น้อง รถที่หนึ่งที่สองที่สามไปแบบนี้แหละพี่น้องได้สั่งขึ้นรถพี่น้อง
เก็บขายหมดเนี่ย ขายโลสองร้อย
อันนี้คือเถ้าแก่ข่อยเด้ออันนี้เถ้าแก่นัด เถ้าแก่บนแม่มอนพาทำอยู่แหละพี่น้อง นี่นี่เสมียน
จับจากบอลแล้วเดี๋ยวไปเก็บเลย
ชั่วน้อย
กี้นี่สั่งขึ้นรถแล้วได้อยู่อัน หาก็ได้อยู่ตันหาพี่น้อง แต่น้ำยังบ่แห้งยังหลายอยู่พูนเขายังอันสั่งกุ้งอยู่ เอ่อแม่มอนก็กำลังสิไปพี่น้อง เขาไปเบิ่งใกล้ๆบอนเขาเจ้า อ่าเอาขึ้นแต่บ่อเนาะแต่แต่ว่าเขาสั่งขึ้นรถไปนี่ ได้ตันหาแล้วพี่น้อง ไปไปเบิ่งกัน บอนเขาจับเนาะ ฮากับบ่ว่ากันเด้อพี่น้องแม่มอนลง YouTube ยามใดคือมีแต่กุ้ง ลงแต่กุ้งก็ไปสวนเพราะว่าแม่มอนอาชีพของแม่มอนก็คือดูแลกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ พยายามจับกุ้งเฮาก็สิดูแล เฮาก็สิเบิ่ง เป็นเสมียนก็ว่าแม่นบ้านเฮาเอิ้นอันอยู่ทางเมืองไทยเอิ้นเสมียนได้พี่น้อง อยู่เมืองลาวเฮาเอิ้นอีหยังล่ะคุณลีบ่ <laughs> เอิ้นคุณลีบ่เออแบบว่าเฮา แบบว่าเฮาสิดูแลอยู่ในบ่อกุ้งนี่สิแม่มันสิอัน เบิ่งกุ้งเบิ่งหยังนี่มันสิขึ้นนำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนก็สิเป็น คนผู้เบิ่งดูแลกุ้งว่าซั่นเถาะเนาะ แม่มอนก็สิเบิ่งต่างต่างเฒ่าแก่ว่าซั่นดอก แบบว่าออกแต่เฒ่าแก่ก็คือแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกุ้งเนาะ แม่มอนก็สิได้เบิ่งดูแลจักหน่อยว่าแม่มอนคือลงแต่กุ้งไปสวน มันอาชีพของแม่มอนก็คือแบบนี้เด้อพี่น้อง อ่าก็คือแบบนี้แม่มอนก็สิลงแบบนี้เนาะแล้วแต่อาชีพของไผของมัน ลง YouTube แล้วแต่หน้าที่ของไผลงแบบใดเนาะอาชีพของแม่มอนหน้าที่ของแม่มอนลง YouTube ก็ แบบนี้แหละพี่น้องคันพี่น้องบ่พอมกพอใจอันที่ว่าเบิ่ง สไตล์ของแม่มอนก็ขอโทษขออภัยเลื่อนไปก็ได้เด้อค่ะ อันนี้แม่มอนลงแบบใดมันถูกใจก็ แวะมาเบิ่งแม่มอนก็ได้เด้อแวะมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่มอนเนี่ยเด้อจ้า ลูกๆหลานๆ เพื่อนใน YouTube กดให้กำลังใจสิ่งกันละกันเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจ คนเฮาบ่มีมีเงินมีหยังกับมันบ่ทอกำลังใจได้พี่น้องเออ มีเงินหลายปานใดก็ยังอยากได้อยู่อันกำลังใจนี่ บัดนี้สิย่างเข้าไปทั้งอยู่ในผมมันสิบ่ได้ยินเสียงพูน คุณย่าตาน่ะ ปู่แหลมย่าบุญตาอันนี้มาตั้งแต่อัน ย่าบุญตาพี่น้อง สไตล์แม่น้องโบก็อยู่พุ่นแหละพี่น้องสไตล์แม่น้องโบเพิ่นก็มีคลิปเพิ่นก็มีอัน YouTube เพิ่นเนาะส่วนโตเพิ่น แล้วก็ สาวเปิ้ลพี่น้อง ก็เพิ่นก็มี YouTube พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งโค้ดเบิ่งให้กำลังใจสิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเบิดสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจสิ่งกันละกันเนาะ แต่ก็อย่าลืมเขาให้กำลังใจกดให้กำลังใจแม่มอนพาทำเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายใหญ่ห่างไปเบิ่งกุ้งกันบัดนี้พี่น้อง นี่เด้ กุ้งกันพี่น้องงามงามเด้พี่น้องเอ้ยกุ้งค่ะ กุ้งดำอุ้มซุ่มอยู่จะคืออันกุ้งกุลาดำนี่พี่น้อง งามคักอันนี้ค่ะแต่ว่าโตมันอยากอัน บ่อยากเสมอบันได อ่ามันอยู่สี่สิบโตเลยพี่น้องสี่สิบเอ็ดโตละพี่น้องบ่ หรือว่าสี่สิบมึงไม่ได้ถามสี่สิบนี่ละบ่ะอืม ตัวงามคักคือแม่มอนพาไปเบิ่งอยู่ในโต๊ะเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเบิ่งในโต๊ะบัดนี้แม่มอนพาเขามาเบิ่งอันอยู่ในที่เขาลากเนาะ เดี๋ยวเขาก็ลากเขามาแบบนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเขาลากเขามาลากเขามาแบบนี้แหละเขาก็ตักตักขึ้นรถไปสั่งพี่น้องคัด คัดใส่มัน คัดใส่เบอร์หนึ่งเบอร์สองอย่างเงี้ยพี่น้องบ่ได้คัดใส่อีหยังมากมายดอก คัดเบอร์หนึ่งเบอร์สองกุ้งอันนี้มันมันสิเบอร์เบอร์ เบอร์จิ๋วมันสิบ่มีมันเบอร์ เบอร์จิ๋วมันสิบ่มีอะพี่น้องมันก็สิมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันสิบ่ได้คัดยาก มันมันมันเสมอสว่ามันเสมอกับว่าแม่นพี่น้อง เมาแต่ทายเลยก็บ่ได้แนมเบิ่งกล้องได้พี่น้องเบิดขึ้นอยู่เทิงๆพุ่น <laughs> เสียงมันดังเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงมันดังเลยแต่ อันนี้คือน้องชายพี่น้องน้องชายที่ว่าอันไปเที่ยวกันมาตอนนั้นล่ะ นี่คือแม่น้องชายแม่มอน คนเซเว่นเนี่ยผู้กองพี่น้องผู้กองเพชร อันนี้คือผู้กองเพชรเด้อพี่น้องใส่เสื้อลายหันมาน้องชายแม่มอนนี่ล่ะ กุ้งงามงามเนาะอย่าคือกุ้งกุลาดำโพดว่างาม แม่ค้าก็ว่าคือว่างามสำกุ้งอยู่จันทน์ มันงามมันเขียวมันดำอุ้มทุมอยู่ โพดว่างาม เบิดถังใส่พี่น้อง เนี่ย เริ่มอ้าว เอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนพาทำลากันนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมอย่าลืมนะพี่น้องให้กำลังใจแม่มอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนเนี่ยเด้อค่ะให้แม่มอนมี กำลังใจลงคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ